ขอเสียง FC แสนดีหน่อยเร็ว
โอเค เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะฮะ
พี่เมฆอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยพี่เมฆฮะ
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วอุ้ย
เฮ้ย กระโดดตกตายเฉยเลย
มาแข่งกันนะครับ ว่าใครจะชนะ
เฮ้ยพี่เมฆแค่พี่เมฆปะเนี่ย
อะไรไม่อยู่สีแดง ลืมเปล่า
ลืม เลสเหรออยู่เลสเหรออุ้ยได้เหล็กแล้วครับ
เฮ้ยทำไมคนนี้มีดาบเหล็กอะแป๊บเดียวเอง
นะ อ๋อก็เขาโกงไงไม่รู้เหรอ
รู้
อุ้ยหนูได้ ดาบไม้พี่เมฆไม่เอามาครับดาบไม้อะ
มันค้ำไม่ได้
ได้พี่เมฆมีเหล็กอะ
เหล็กมันค้ำไม่ได้นะ
ไม่ใช่หมายถึงเอามาแลกพูดผิด เอามาแลกดาบดิ
ไปแล้วไม่รอแล้ว
อุ้ยได้เหล็กเฉยเลย
ปิ๊กจะตกเปล่าอุ้ยไม่ตก
หนูก็ไม่ตก เฮ้ยแล้วจะทุบทำไม
ไปละ มา ไม่ว่าสิ่งไหนจะหนักเกินไป
โอ้ยมันกระโดดเอง
แต่ไหนต้องทำให้ได้
นาที
ที่ตรงนี้โอเคครับไปเลย
จูเหม็น
<laughs> จูหมิน
<laughs> หนูอยู่ทีมสีอะไรเนี่ย
อะไรก็อะไรอะไรอร่อย
เกินไปเดี๋ยวข้อมาโตไม่ได้
พี่แม่ก็มีดาบเพชร
ไหม ไหนเพชรอุ้ย
นาทีนี้ที่ตรงนี้เป็นของเรา
ได้ได้ไงอ่ะ
เพื่อนเราชนะแล้วล่ะไปเลยไปจัดการฝั่งสีชมพูกันเถอะ
นี่เป็นตำนาน
หุยอุ้ยห้าโอ้โหนวลใจจริงๆ โอเคครับผมโหดแล้ว ดู
โอ้ย
แชมป์
เลยฉันได้ก็นะ
นี่แต่ว่าสิ่งไหนจะหนักเกินไป
จริงๆเลย เดี๋ยวจะเข้ามาดูไหมอ่ะ
ขอแลกชุดเกราะเพชรก่อน
ได้เหรอ
โอเคได้แล้วเนี่ยเหล็ก7 อันเนี่ย
ขอแลกชุดเกราะตรงนี้
เย่ คนไทยก็อย่างเงี้ยแหละนะ
ไม่เอาดีกว่า
อุ๊ยนี่
ตัวดีที่ไหนจะหนักเกินไป
แค่ไหนต้องทำให้ได้
ทำให้ได้ นาทีนี้
นี่ดู แชมป์นาทีน้
โอ
ี้
ขอมั่งดี
เสียใจด้วยคนละทีม
มาขอ
ได้เวลากินอาหารแล้วมันหิว
มากเลยใช่ปะหรอ
เอาแลกเค้กมากินด้วย
อุ้ยขอโทษแล้วกัน
มีเค้กมากินแล้วพวกเรา
ไม่กินนะ
ฉันจะกิน
ไม่ต้องกินเลยบ้า จะดีที่ไหนจะดังเกินไป
แค่ไหนต้องกินให้ได้
ไม่กินนะ
มันจะอิ่มแล้ว
มันไม่อิ่ม
ทำไมจะไม่อิ่มมันออกจะอิ่มจะตาย
มันจะขี้แตก
อ้าวเพื่อนไอ้นี่ตายแล้วอะ
ใครตาย
เฮ้ยมีสีชมพูด้วย อ้าวฉันตรงกลางเหรอ
จะมาเกินไป
ฉันเห็นนี่เมฆปะ
ไม่เห็น
นี่ไงตีแล้วตีแล้วตีนี่เมฆเป็นสตีฟถือดาบเพชร ขโมยของใช่ไหม <laughs> ไปละลาก่อย ลาก่อยชีวิตโลก
ไม่จะมาเกินไป ยังก็ไม่ต้องไม่ได้
ลาก่อยเนอะชีวิตโลกนี่
ต้องไม่พี่เมฆนี่ไม่รู้เรื่องตดเหม็น ตดแต่
แน่จริงก็เข้ามา
ไม่เข้า
ทำดีไม่ได้ดิพูดออกมาว่าเกินทน
คนนี้ที่พอกัน
มาไม่ได้อยู่สักเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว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 
โอ้ยตกเฉยเลย
อุ้ย ตายตายพี่เมฆตายอ่ะ
ดาบหายเหรอ
ไม่ว่าสิ่งไหนจะหนักเกินไป
เสพได้ปะ
ฮะ
เฮ้ยเสพเหรอ
ฮะ
เสพได้เปล่า
ไม่ได้เว้ย
ไหนลองเซฟดิ อุ้ยเซฟได้เฉยเลย
ไม่ได้มันไม่มีตัวพีด้วย
เออ
ไปวัวสิ่งไหนจนหนักเกินไปเอาดาบหินไปสู้ดีกว่า
เดี๋ยวก็มาชมไม่ได้
เอาดาบหินไปสู้
ไหนอะขอดับหินหน่อย
ก็แลกเอาดิ
หนูชอบดับหิน
โอเคเราก็จะไป
จะดีที่น่าจะน่าเกินไปเดี๋ยวก็มาชมไม่ได้ไม่ได้
แค่ไหนก็ทำให้ได้
โนตีนี่
ไปจัดการ KK Channel แล้ว
หนูไม่ใช่ชื่อ KK Channel
ไม่จะไปสู้กับ S ทีมฉันนะครับ ไม่ว่าที่ไหนจะหนักเกินไป
ไม่ก็ทำไม่ได้
ลาก่อย เพื่อนจะช่วยนะ อุ้ยอุ้ยทีมสีเขียวมาฆ่าพี่เมฆอีกแล้วอะ
พี่เมฆ
นาที นี่เลยอะ
พี่เมฆมาสู้กับหนูดิ
มาดิ แชมป์เอารอดให้ได้ก่อนเถอะ
หนูรอดไม่ได้ ทีมสี ส้มแพ้แล้ว
จริงอะเออจริงด้วย
จริง อากบาทแล้วนี้
นี่กูสาไปช่วยทีมสีส้ม มันยังมาฆ่าพี่เมฆเอ้ยแม่สีเขียวมาฆ่าพี่เมฆ
ขอลองไง
ตึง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 
อุ้ยมันใช้ดาบเอ้ยมันใช้ไม้สติ๊ก อุ้ยสีเขียวมาแล้ว ที่ว่าน็อต
จริง
อุ้ยของโปรดด้วยอุ้ยน็อต ออกเหล็ก
พี่เมฆจะโกงมันละ
เลยมันมี
ไม่มีวิธี เอาชนะมัน โดยใช้อาหาร
อาหารบ้าดิ
เอาปลาฟาดหน้ามันเลย
อุ้ย หนูแพ้แล้ว
ไหน จำแพ้แล้วโอ้ย โลกนี้มันต้องไม่ยุติธรรม
กระโดดตกตายดีกว่า
ใช่ไหม อุ้ยอุ้ย
ลาก่อย
ไม่ลาก่อย
พี่เมฆ
โอ้ยไม่ออก
มาเล่นเซิร์ฟหนูเถอะ
ไม่ออกนี่จะเล่นมินิเกมไม่จบ มินิเกมให้เป็นตำนาน
เดิน เดินเอง
ให้นานดูนา นาทีนี้ที่รู้ใจ เราเอ้ยนี่มันผู้หญิงผู้ชาย
หนูเล่นเกมอื่นนะ
แล้วแต่ได้หมดถ้าสดชื่นนะรู้จักบ้าง
ไม่รู้จัก กดตื่นเอ้ยเค้ก
เล็กเล็กอุ้ยเล็กเล็กอุ้ยเล็กเล็กอุ้ยหลกเล็กอุ้ยหลกหลก
อุ้ยเซฟ
อุ้ยจิบจูจู
ได้เซฟเฉย
เกมอะไรอ่ะ
เกมปืน
โอ้เกมปืนดิงตอง
ไม่จริงสอง
เดี๋ยวอย่านอนอย่านอนตรงนี้นอนตรงนี้แฉ
เคยดูผีเป็ดเปล่าพ่อพี่เมฆ เล่นเซิร์ฟหนูเธอ
เราต้องไปทุกทีเราว่าเคยพ่ายแพ้นั้นทุกคนแล้วนายเป็นอย่างไร
จะเข้า
อุ้ยไอ้นี่มันโหดจังเลยอุ้ยพี่เมย์ก็แพ้เหมือนกันแล้วก็ตายด้วย
แพ้แล้วเหรอพี่เมฆอ่ะ
ใช่แล้ว
อา สมนา พี่เมฆมาเล่นเกมมาเล่นไมค์คราฟ
เอาวิตรา
เล่นเซิร์ฟหนู
ไม่เอา
นะ
จะเล่นมินิเกมอ่ะ
มาเล่นเซิร์ฟหนู
ยังไงคลิปนี้ขอจบไปแล้วนะครับ
เร็ว